คือยังไม่กลับบ้านเลยอยู่ตั้งแต่วันพฤหัสเลย ดีมาก <laughs> งานเราจะยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ห้างเปิดจนห้างปิดนะ ใครที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ปัญญา ห้า ดาวนะคะ ยังมาทันนะคะ มาที่ The Mall Life Store บางแคที่นี่ แล้วก็ทักทายด้วย มีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะคะนะเราก็บันทึกเทปด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปออกข่าวเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นวันนี้ทำหน้าตาสดใสเข้าไว้นะคะ เพราะว่าเผื่อออกกล้องออกไลฟ์นะคะ ชวนเพื่อนพี่น้องมากันได้เลย ยังมาทันอยู่นะ เพราะว่าวันนี้กิจกรรมเพียบ นอกจากจะมีพี่โยกพี่ตาขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวสองแนะนำก่อนว่า วันนี้ช่วงประมาณสักห้าโมง จะมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินเพลงเอก นุอนุกูลและแบงค์เฉลิมรัตน์อ่ะใครเป็นแฟนคลับบ้างคะ เอาเสียงเถอะเสียง ดูมันยังไม่ได้กินข้าว ดูอ่อนแรงเหมือนยังไม่ได้กินข้าว หรือกินมาแล้วแล้วแบบเดินย่อยแล้วอิ่มเสียงอาจจะแบบแห้วนิดนึงนะคะ เอายังไม่หมดหกโมงเย็นพิธีกรอารมณ์ดีพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์ก็มาเหมือนกันอ่าไหนใครชอบพี่ตุ๊กกี้ เสียงยังแห้งยังแห้งอยู่ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บไปเดินจิบน้ำกันสักหน่อยนะคะ วันนี้ก็มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มเพียบเลยนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อน เพราะว่าสปอนเซอร์ใจดีของเราก็มาออกบูธในวันนี้กับเราด้วยเหมือนกันนะคะ มีแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าค่ะ น้ำผลไม้มาลีค่ะ กาแฟแคทเธอรีนไม่เติมน้ำตาลหอมอร่อยได้ทุกคน น้ำปลาร้าแม่เหรียญและน้ำกระเทียมดองแม่เหรียญอร่อยติดเหรียญแซ่บนัวทุกจานแม่เหรียญสิคะ และไอศครีมเนสเล่ฟินครบจบมื้ออร่อยต้องไอศครีมเนสเล่นะคะ นี่ก็เป็นสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีของเราแล้วก็มาออกบูธด้วยนะคะอ่ะไหนวันนี้ใครไปชิมไปช็อปไปกินอะไรมาบ้างแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะเฮ้ยยังแห้งอยู่เลย เสียงยังแห้งอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวถ้าพี่ตากับพี่หยกขึ้นมาแล้วเนี่ย เสียงต้องหนักแน่นกว่านี้นะ